ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานไถแบบสุดมันนะครับโดยในคลิปนี้ผมกับพี่สุธีนะครับได้ออกมาไถผาน3เป็นงานบุกเบิกในเนื้อที่18ไร่นะครับและสภาพแปลงก็เต็มไปด้วยน้ำทั้งแปลงเลยนะครับ จะจมแล้วกันนู้นจะจมแล้วทุกคนเรามาดูกันนะครับว่าแปลงนี้นะครับจะไถยากแค่ไหนนะครับน้ำแบบนี้รถของเราจะติดหล่มหรือเปล่าและเราจะเจออุปสรรคอะไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับ แม่ไถที่มีน้ำแบบนี้ก็คือลูกปืนผานต้องดีนะครับ ผานต้องมีฝาปิดลูกปืนนะไม่งั้นน้ำเข้านะ นิวชอนต้า กับผาน4ตราเพชรแต่ว่าถอดออกลูกหนึ่งครับเหลือผาน3นี่เปียกครับเปียกทั้งแปลง โอ้ยเปียกไม่ว่าไม้ก็เยอะลงหลุมแล้วไปไปลูกพ่ออย่าอายอย่าอายลูก ไป ไป เฮ้ยอย่าอายอย่าอาย รถเราแรงกว่า วันนี้พี่สุธีขับเองครับ สายเดียวครับขับเองนักเลงพอ สไตล์การขับก็ไปแบบนิ่มๆครับ ผาน3 CMT ใบผานม้าบินเป็นกษัตริย์ทั้งสองคันเลยนะครับ นี่ ไม้ โอ้ไม้ครับไม้เยอะมาก ไปพี่ตีไป มาดูว่าของใครจะจมก่อนกันนะ <laughs> เออ ฮึบ วางยาคันหน้าไว้แล้ว ขึ้นสดไหมขึ้นสดไหม
ขึ้นล่วงหน้าแล้ว
ฮะ <laughs> เก็บมาแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อ
ฉันเกิด
ขึ้นรถใช่ไหมแม่งนี้อ๋อบายใจ พี่ดีรับไปเลยตอนเลย
วันนั้นไร่900
เนี่ย900เหรอ
แต่ว่าเจ้าของสวนต่อรองนิดนึง
อ๋อต่อเหลือ500ต่อเหลือเท่าไหร่
ต่อเหลือ
75
75
อ๋อไม่เป็นไรทำได้แล้ว75ก็ เขาไม่รู้เราไม่เรื่องมากใช่ไหมขอให้ได้ไถนะเขาก็เข้าใจแหละสภาพแบบนี้ไถงามบือแล้วไอ้ที่แห้งอะงามได้เลยที่เปียกแบบนี้มันก็ต้องตามสภาพนะ
ใช่ ใช่
ดินเหนียวดินเหนียวถ้าไม่ลงหลุมยางไม่เปลือ
ต่อไปน่าจะไต่แบบนี้แล้ว
ฮะ
ต่อไปน่าจะไต่กันแบบนี้แล้ว
<laughs>
จ้ะ
เอาละครับตอนนี้พิธีเปลี่ยนคนขับครับนี่น้องตูนศิษย์เอกพี่สุธีคนใหม่
ตูนอิมกองอาพลังร้อน
อ๋อใช่ใช่ น้องตูน M95 พลังหลอน
อย่างเหมือนว่าเลยทีแล้วก็เหลือขึ้น
ไป ลุยกันต่อทุกคน หลอฟรี ไป กันไหนจะจมก่อนกัน โอ้ยไถนาชัดๆ ทำท่าจะจม งานแปลงนี้นะครับก็เป็นงานของพี่สุธีที่รับมานะกฎของการมาทำร่วมกับคนอื่นก็คืออย่าไปแย่งเครดิตเขานะครับ เกิดใครที่รับงานมาก็ให้คนนั้นคุยกับเจ้าของงานเจ้าของไร่เจ้าของแปลงไปเลยเราอย่าไปทำว่า พี่ครับเนี่ยเอาเบอร์โทรผมนะครับ ผมก็มีรถเดี๋ยวที่หลังโทรหาผมก็ได้นะครับไม่ได้ทุกคนอย่าใช้นิสัยแบบนี้นะต้องให้เครดิตนะครับคนที่เขารับงานมาเรามีอะไรเราก็ไปถามกับพี่สุธีว่าพิธีตรงนี้ไถยังไงเจ้าของบอกยังไงแต่เราไม่ต้องไปคุยกับเจ้าของแปลงให้พี่สุธีไปคุยคนเดียวนะครับเวลารับเงินก็เหมือนกันให้พี่สุธีไปจัดการเองนะครับเราอย่าทำตัวเป็นนายหัวคนที่สองเพราะเดี๋ยวเราจะหมาดหมางกันเครดิตสำคัญมากครับถ้าเราไปแย่งเครดิตเพื่อนเราจะได้งานแค่ครั้งเดียวครั้งหน้าเพื่อนไม่ตามหรอกแต่ถ้าเรารู้จักให้เกียรติเพื่อนให้เครดิตกับเขาถึงแปลงนี้เราจะไถจนสุดฝีมืองานออกมาสวยก็ให้เครดิตกับคนที่รับงานครับแล้วมิตรภาพของเราจะอยู่กันยืนยาวครับทุกคน ไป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  ไปเนิวจันต้าไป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  ตอนนี้กินข้าวครับนี่ครับพี่แป้นแฟนของพี่สุธีครับมาส่งหอก อันนี้แกงอะไรพี่
แกงตามสั่งเลยวันนี้แล้วแต่ใครจะกินอะไรดีหมดนี่ครบดิ
ตามสั่งเหรอ ไหน
อันนี้
ลองจับเลยดิ
นี่จกขึ้นตาหมดนี่ครบนี่
มันก็นะ มันก็เหมือนน้องเลย
โอ้มันครบนองเลยเหรอโอ้แดงเลยเนาะเอาละครับไมโครสตาร์ทไม่ติด
ต้อยต้อยต้อย
นี่ต้องพ่วงทุกทีเลยเหรอพี่เวลาดับเครื่อง
ครับ
อะไรเสียหม้อเหรอหรือไดจัด
ไม่รู้หม้อได้จากเที่ย
แล้วไฟไม่โชว์หน้าจอไม่มีไฟเหรอ อ๋อ นี่ของมันใช้หม้อเล็กขนาดนี้เหรอหม้อรถยนต์เหรอ
ไม่หม้อได้ก็ได้นี่
อ๋อหม้ออะไรก็ได้
นี่ว่าถ้ามันตับโม่ได้เดี๋ยว ไม่ได้เขียนเขียนร้อย ไม่เชื่อโม่เลย
ติดแล้วครับ ถึงว่าตอนผมมาพี่ดีสตาร์ทเครื่องตั้งไว้ <laughs> เกือบชั่วโมงอะพี่ดีสตาร์ทเครื่องตั้งไว้อะทุกคน โซ่หลุดอะพี่ งานเข้ามั้ง อ๋อบิดแบบนี้เลยครับนี่ พิธีสุดยอด เอาละครับลงงานกันต่อครับทุกคนหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จนะครับ เชิญเดี๋ยวไม่ต้อง ไปนู่นเลย ไปนู่นเลย ไปแล้วครับผมก็ไม่รู้ว่าจมไม่จมหรอกแต่ผมบอกให้ไปแล้ว <laughs> ไป ไปสบายครับทุกคนไม่จมครับทุกคน ไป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  ยกหน่อยยกหน่อย ยุบลงไปแล้ว เอ๊บ เอ๊บ ไป การที่เรามีทีมงานที่คอยช่วยกันเวลาแปลงยากๆแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องดีมากเลยทุกคนมันจะทำให้งานยากนะครับกลายเป็นงานที่แบบง่ายๆขึ้นมาเลยเวลารถติดหล่มเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเราก็มีทีมที่คอยช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำรถไถนะผมอยากให้ทุกคนหาคู่หูไว้สักหนึ่งคนนะแต่ว่ากฎสำคัญคืออย่าได้ไปแย่งงานกันเป็นอย่างขาดนะทุกคนบอกกันตรงๆขอกันตรงๆนะครับว่าแปลงนี้ผมขอก่อนอะไรแบบนี้แต่อย่าไปแย่งงานอย่าไปทำราคาแข่งกันนะรักษามิตรภาพเอาไว้แล้วเราก็จะมีคู่หูที่คอยแบบลุยกันทุกแปลงแบบนี้ทุกคน โอเคครับทุกคนคลิปนี้ผมก็พามาชมนะครับการทำงานแบบมันๆนะระหว่างนิวจอนต้าของผมกับ M95 ของพี่สุธีนะครับการออกทำงานเป็นแปลงนะครับเนี่ยทุกคนก็จะเห็นความสามัคคีนะในทีมงานครับแล้วก็ที่สำคัญคือเครดิตการทำงานสำคัญมากนะครับใครรับงานก็ให้คนนั้นไปคุยกับเจ้าของแปลงให้คนนั้นไปเป็นคนจัดการเรื่องเงินเองนะครับเราอย่าได้ไปทำตัวเป็นเถ้าแก่อีกคนไปให้เบอร์โทรเองแบบนี้ไม่ได้นะครับมิตรภาพของเราจะขาดสะบั้นและเราจะไม่มีทีมงานคอยที่จะพึ่งพาอาศัยกันเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ยูฮู